เอ้า แม่นผู้ใดล่ะ เฮ็ดหยังล่ะพระเอกนี่ หาหยังก็ยัง
กำลังสิผัดข้าว
หิวอีหยังตี 1 เลยเดี๋ยวนี้
ก็มันหิว
บ่แล้ว ว่านผู้ใดเฮ็ดอิหยังงุ่มงัวงุ่มงัวพี่น้อง อยู่ครัว ย่างลงมาเยี่ยว หิวข้าวว่าติ สิเฮ็ดหยังเกาะ คิดว่า
กำลังสิผัดข้าว สู่อีแม่กิน
อันนั้นน่ะหม้อ อันนั้นหม้อข้าวอันนั้นเอามา
แม่น น่าสิได้ไปตักเพิ่มอีกครับ เพราะว่าได้ยินข่าวว่าสิกินนำหลายคนอยู่
มีผู้ใดแน่ล่ะนอนอยู่พุ้น เพิ่นนอนเบิดไปล่ะ
หลับไปแล้ว
หลับไปแล้วบ่ กำไฟพุ้น เจ้าของคือบ่หลับบาดนี้
หิวอยู่
โอ้ย พี่น้อง อยากข้าวยามตี 1 หมูกระทะบ่อิ่มท้องบ่เนี่ย
ถ้ากินข้าวเดียวเนาะ
โอ้น่ะ ลมถวยๆ หนาวเด้พี่น้อง บรรยากาศหนาวแฮงอยู่นี่
ตอนนี้คืออาหารเช้านะครับ
อันนี้คือเลี้ยวคาบเช้าวัดเหรอ
แม่น
โอ้ย บรรยากาศพี่น้อง หนาวลมซวยซวยซวยอยู่พี่น้อง อุ้ย ลม จังได๋จังบ่หนาว ใส่ชุดนอนอย่างดีแต่ว่า
ชุดนอนแล้วค่ะ แต่ว่าบ่ทันได้นอน
ชุดนอนบ่ได้นอนตอนนี้ โอ้นะ โอ้ย แม่ครัวยามดึก เอา เพชรลำเพลินมันเปลี่ยนหัวหน้าแม่ครัวใหม่แล้วบ่เนี่ย
แม่น
โอ้ย พี่น้อง เอาสรุปสิผัดข้าวหรือว่าสิกะเพราหมูนี่
ผัดข้าว
พุ้นน่ะพี่น้อง เชฟดังตัวนี้
ดังอีหลีพี่น้อง
เชฟใหญ่
เอาไปซุ่มสิเฮ็ดนะ
พุ้นน่ะ เอาข้าวมาลง นี่พี่น้อง เอาถือกล้องให้แหน่
<unintelligible>
โอ้ย เชฟ โอ้ย ต้องเฮ็ดให้มันคือข้าวผัดเด้ อันนี้เฮ็ดเพื่อน้อง เฮ็ดเพื่อผู้ใดแหน่นี่
บ่
หือ
ก็เพื่อเบิดซุคนนั่นล่ะ
เชฟใหญ่ ตาสะออนคัก มื้ออื่นตื่นจักโมงบัดนี้
แล้วแต่ครับ กินข้าวอิ่มแล้ว หิวอีกยามใดก็จั่งตื่นครับผม
มื้ออื่นพระเอกนิกกี้สิไปไสก่อมื้ออื่น
อ๋อ มื้ออื่นสิกลับบ้านครับ สิเมือบ้านจักคราวหนึ่ง
งั้นผมขออนุญาตนอนเด้อครับผม เทิงรถ บ่เปลี่ยนในมื้ออื่นนี่
เรากินข้าวแล้ว นี่คือข้าวเช้านะครับ ข้าวเช้าแล้วก็ตื่นขึ้นมาเราถึงไปหากินข้าวเที่ยงต่อ
โอ้ มาเฮ็ดข้าวให้แม่กบบ่ ว่าหั้นต้มมาม่าให้อีพ่อพรชัยแล้ว เพราะว่าอีพ่อพรชัยเลาคิดอยากมาม่า บัดนี้ผัดข้าวต่อบัดนี้ สงสัยต้องเพิ่ม ต้องรับเป็นแม่ครัวเพิ่มแล้วเด้นี่ แม่นบ่ ใส่ผักแล้วบัดนี้ ต้องผัดดีๆ เด้ ผัดบ่ดีเหม็นเขียวเด้
ผักเสร็จก็เอาขึ้นได้เลย
เอาล้างไปผัก
ล้างแล้ว
ถืกหลักอนามัยบ่นี่ แม่ครัวนี่
ถืกแน่
<laughs> ถืกแน่บ่ถืกแน่ก็แล้วแต่ว่าติ
เดี๋ยวเข้า
เอา บ่กวนแล้วบัด บ่กวนแม่ครัวแล้วพี่น้อง ขออนุญาตไป ถ้าซิมอย่างเดียวบัดนี้พี่น้อง
ถ้าซิมพี่น้อง ถ้าเบิ่งตอนกินนะครับ